สวัสดีทุกคน มาเบิ่งน้ำท่วมบ้าน <laughs> เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากำลังพากันออกมาเนาะ อันนี้อยู่จังหวัดน่านเนาะ ตอนนี้เนาะ น้ำกำลังขึ้น นี่ สังเกตเบิ่งเฮือนอยู่ไกลๆ พุ้น นี่ มันเข้าชั้นสองแล้วเนาะ เพราะจะเป็นเฮือนสองชั้น สองเฮือน ท่วมหมดแล้วนี่ ผู้คนกำลังย้ายเครื่องออกมานี่ เครื่องนี้ออกมาเนาะ เพราะว่าน้ำจากทางเทิงเนาะ วันวานี่อยู่ทางด้านเทิงพุ้น น้ำท่วมหนัก แต่ว่าตอนนี้ทางเทิงຫຼຸดแล้ว แต่มันจะมาขึ้นอยู่ทางด้านลุ่มพี้ อย่างหนักเลย นี่เฮือนสองชั้น เหลือแต่ชั้นเทิงเนาะ เฮือนชั้นเดียวเหลือแต่แป เพราะว่าท่วมกันหมดเลย อย่างหนัก ตอนนี้ผู้คนกำลังออกมาเนาะ เพราะว่าทีมงานเพิ่นช่วย
จะเล่นๆ น่ะเนาะ
เพิ่นกำลังช่วยกันออกมาเนาะ เพิ่นจะเอาเฮือมาขนส่ง จะไปเอาผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อยู่กลางบ้านออกมาเนาะ ตอนท่วมลิบเลย น้ำกำลังขึ้นเนาะ เพราะว่าตอนมื้อเช้าที่เฮามานี่ชั้นสองยังบ่ทันถึง แต่ว่าตอนนี้ท่วมชั้นสองถึง นี่ ชั้นสองมันจะถึง นี่ ป่องเยี่ยมแล้ว น้ำกำลังขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ
3 คิวมึงเหรอ
ก็บอมมาแล้วไหนฮะ มาแล้ว มาแล้ว เออ นี่นะ อยู่ในรถ อบต. เนอะ
แม่น แม่น อันในเวียงนี่ประมาณสักกี่เมตรนะพี่
จะได้นี่ตรงจะได้นี่ว่าตอนนี้สัญญาณ
เสมอตัวอยู่ที่ 9 เมตรไป คือในเวียงนี่ ใน ครับ ครับ ของรถผมก็ แต่ว่าในเมืองนี่คือ ในตัวเมืองนี่คือท่วมหมด ครับ ครับ
วันนี้นะ
เสียงเบี้ยอย่างสมบูรณ์เอาเล่าเนาะ
ตัวเดียว
ເພິ່ນເອົາລົດເຄື່ອງລົດຫຍັງຂຶ້นมาปะทางเทิงพี้เนาะ
จมแล้วนะ จมกระก้นแล้วนะ
เข้าไป 2-3 เซนแล้วเนาะ เข้าไปบ่ได้จักทีเลย เพราะว่าน้ำท่วมหมด
บ่ใจ้ขาง ไปหาคนมันต้องใส่เสื้อชูชีพ มันน่ะ มันเลิก มันเจอ
ท่วมอย่างหนัก
มันเร็ว มาตอนเช้า 7 โมงผมไป ช่วยแม่ขนข้าว ตอน 10 โมง 11 โมงมาขึ้นละ บอกออกมา บอกมา ทำญี่ปุ่นครับตอนนี้
ท่วมอย่างหนักเลย ตอนนี้เฮากะมาฮอดบ่อนพักอาศัยของอันผู้ประสบภัยแล้วเนาะ เป็นบ่อนที่ทาง อบต. เพิ่นจัดไว้ให้เนาะ เพราะว่าเฮามาแต่ดนแล้วก็ซอกหาทางเข้ามาบ่เห็นเนาะ เพราะว่าไปทางใดน้ำก็ท่วมหมด เพราะว่านี่พอดีมาปะใส่หมู่ที่มานำกันที่เขาเจ้าเอาเครื่องของมาช่วยเนี่ย ตอนนี้ก็พอดีเข้ามาพร้อมกับพวกเขาเนาะ เพราะว่าพวกเฮาได้เอาน้ำเอาข้าวสารมาหยังมาผสมมาช่วยเขาหน่อยหนึ่งเนาะ เอามาสมทบนำกัน เพราะว่าเพิ่นจะเอารถยาวรถหยังมาปะไว้อยู่นี่นำกันทั้งหมดเลยเนาะ